สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้เราก็มาอยู่กับวิธีการ calibrate โต๊ะเลื่อยนะครับซึ่งการ calibrate โต๊ะเลื่อยมันเป็นเรื่องที่เราต้องทำก่อนที่เราจะใช้งานโต๊ะเลื่อยกันทุกครั้งอยู่แล้วนะครับพูดให้เข้าใจง่ายคือการตั้งใบหรือว่าการตั้งรั้วให้มันได้ค่าศูนย์เป๊ะให้มันตรงแม่นยำมากที่สุดนั่นเองซึ่งถ้าเกิดว่าเราไม่ได้ทำในเรื่องของการ calibrate พวกนี้ก่อนใช้งานก็อาจจะทำให้เกิดการตัดแล้วไม่ได้ฉากนะครับตัดแล้วเกินบ้างขาดบ้างหรือมากกว่านั้นก็คืออาจจะเกิดอันตรายจากการ kickback หรือว่าการดีดกลับของไม้ได้นั่นเองนะครับซึ่งคลิปนี้เดี๋ยวเรามาดูวิธีการ calibrate กันดีกว่าว่ามีจุดไหนบ้างนะครับที่เราต้องเช็คมันนะโต๊ะเลื่อยแต่ละตัวนะครับมันก็จะมีวิธีที่ไม่เหมือนกันนะแต่ว่าหลักๆแล้วก็จะคล้ายๆกันนะครับสามารถเอาไปประยุกต์ใช้ได้ก็มาดูกันเลยดีกว่านะครับขั้นตอนแรกนะครับสำหรับใครที่เพิ่งซื้อโต๊ะเลื่อยให้เช็คในเรื่องของระนาบของ top โต๊ะก่อนนะครับโดยการเอาระดับน้ำนะ วางทาบไปเลยนะครับแล้วก็ดูว่ามันได้ระนาบที่พอดีไหมนะครับปกติแล้วถ้าเป็นโต๊ะ job site พวกนี้มันจะไม่ได้แบบว่าเป๊ะขนาดนั้นนะครับซึ่งมันไม่เหมือนกับพวกโต๊ะที่วางกับพื้นแบบโต๊ะเหล็กหล่อหนักๆที่เป็น cabinet saw นะครับอันนี้อาจจะเป็นของเฟสทูนะครับก็จะเห็นว่า ซ่องเขาจะแบบเป๊ะเลยนะครับ ซึ่งวิธีการนี้เราจะใช้กับพวกที่เวลาต่อพ่วงอย่างเงี้ยอย่างเช่นตัวด้านข้างนะครับมันเป็นตัวโต๊ะที่เสริมมาเนาะบางทีถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เช็คอย่างเงี้ยอันนี้อาจจะสูงไปนะครับเวลาเราตัดไม้ มันจะเอียงได้นะครับอันนี้ก็ เช็คได้นะครับตัวนี้กลับอีกด้านหนึ่งนะครับก็คือด้านนี้นะครับอันเนี้ย ก็สามารถเช็คนะครับแบบนี้ได้ สังเกตเห็นว่าถ้ามันไม่ตรงนะครับเราก็สามารถปรับได้เนาะอย่างตัวของเฟสทูนะครับถ้าเกิดว่าฝั่งเนี้ย มันไม่ตรงนะครับเขาก็จะมีตัวหนอนนะครับสองตัวให้อยู่ตรงนี้อ่า อย่างตัวเฟสทูนะครับถ้าเกิดว่าฐานฝั่งเนี้ย มันได้และหน้าไม่พอดีนะครับเราก็สามารถปรับได้เนาะเขาจะมีตัวหนอนแบบนี้มาให้อยู่นะครับก็ทำการคลายนะครับหรือว่าหมุนเข้าหมุนออกนะครับเพื่อที่จะยกหรือว่าลดมันลงนั่นเองครับซึ่งถ้าเป็นโต๊ะรุ่นอื่นก็จะมีนะครับก็ลองไปดูกันได้นะซึ่งการปรับก็อาจจะไม่เหมือนกันแต่หลักๆแล้วเขาจะมีตัวปรับมาให้นะครับอันนี้เราก็แค่คลายตรงนี้ขึ้นมานะครับ แบบนี้นะครับหรือจะเพิ่มก็ได้นะครับก็ลองบวกไปเรื่อยๆนะครับ นี่เขาก็จะมีสองจุดนะครับส่วนตัวด้านหลังเองนะครับก็จะมีเหมือนกันส่วนใหญ่แล้วเขาจะปรับได้หมดนะครับ ตัวนี้มันไม่ได้ระนาบนะครับเราก็สามารถคลายเนี่ย แล้วก็ยกขึ้นมาอย่างนี้นิดนึงได้เพื่อให้มันได้ระนาบแบบพอดีอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งอันนี้คือขั้นตอนแรกเนาะที่เราจะเช็คกัน ขั้นตอนต่อมานะครับเราจะเช็คในเรื่องของเบ้านะครับหรือว่าเรียกว่าเพลาของไม้เลื่อยแล้วกันซึ่งถ้าเกิดว่าเป็นโต๊ะเลื่อยที่ใช้งานสักพักอาจจะเกิดการหลวมหรือว่าเสื่อมสภาพได้ก็วิธีการเช็คนะครับก็ให้จับที่ใบนะแต่อย่าลืมว่าถอดปลั๊กก่อนนะครับจับที่ใบแล้วขยับดูนะครับถ้าเกิดว่ามันขยับได้นะครับหรือว่ามันเกิดอาการหลวมอย่างเงี้ยอันนี้ต้องเช็คแล้วครับว่าเพลามีปัญหาหรือเปล่าเนาะก็ ลองขยับดูอย่างนี้ได้ ซึ่งตัวเพลาของเขานะครับก็จะเป็นตัวนี้ที่เป็นตัวจับไปเลื่อยเองนะครับ ก็คือคอช่วงนี้เห็นไหมครับตรงแกนตรงนี้มันจะมีลูกปืนอยู่นะครับถ้าเกิดว่าใช้งานไปสักพักเราอาจจะเกิดการหลวมหรือว่าอะไรได้ วิธีการแก้ก็อาจจะต้องเปลี่ยนนะครับในเรื่องของลูกปืนอันนี้อาจจะงานหยาบหน่อยนะครับ แนะนำว่าให้เข้าศูนย์บริการเนาะ มานะครับก็ยังคงอยู่กับใบเลื่อย คือเราจะเช็คว่าใบเลื่อยยังอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ดีหรือเปล่านะครับ ก็คือใบยังคงตรงศูนย์ไหมนะครับวิธีการเช็คก็ให้เราเปิดเครื่องเลย เปิดแล้วก็ดูด้วยตาเปล่า หรืออาจจะถ่ายวิดีโอเก็บไว้แล้วค่อยมัน replay ดูนะว่ามันส่ายหรือว่ามันนิ่งหรือเปล่า อย่างนี้นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราดูแล้วมันเรียบนะครับ มันไม่ได้ส่ายไปส่ายมานะครับ ก็คือใบยังคงอยู่สภาพดี ถ้าเกิดว่าดูแล้วมันมีปัญหานะครับ แน่ๆนะครับ เส้นตรงเนี้ยมันไม่ได้เป็นเส้นตรง มันอาจจะเป็นคลื่นแบบใหญ่หรือว่ามีเสียงดังนะครับ อาจจะต้องเปลี่ยนใบเลื่อยเนาะ หรืออีกวิธีหนึ่งนะครับ ให้เราเลื่อนตัวรั้วเข้ามานะครับ แล้วก็ทำการล็อก นะสำหรับวิธีการเช็คไปเรื่อย แล้วเราก็วัดเช็คไปเรื่อยๆครับ ว่ามันได้ขนาดที่พอดีกันหรือเปล่าเนาะ อย่างเช่นฟันนี้ผมวัดได้อยู่ที่ สิบจุดห้า นะครับ อีกตัวหนึ่งนะครับก็ต้องได้ สิบจุดห้า เนาะ หมุนเช็คไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับ สักประมาณ สี่ห้า ฟันนะ อย่างเงี้ย อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ถ้าเกิดว่ามันมีฟันใดฟันหนึ่งที่ไม่ได้ไม่ตรงกับเพื่อนครับ อันนี้อาจจะต้องเช็คใบละใบอาจจะมีปัญหา ในส่วนนี้ถ้าเกิดว่าใครตัดแล้วรอยไม่เนียนครับ อาจจะเป็นคลื่นใบเลื่อย หรือว่า รอยตัดมันไม่เท่ากันนะครับ ก็ลองเช็คในจุดนี้ได้เนาะนะครับ ในเรื่องของใบนั่นเองครับ ในข้อนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าเราตัดแล้วมันไม่ได้ฉากพอดี เก้าสิบ องศานะครับ วิธีการเช็คก็คือเราจะเช็คในเรื่องของใบครับ ว่ามันขนานตั้งฉากกับตัว top หรือเปล่า วิธีการเช็คนะครับ ก็หาฉากเนาะมาชนโดยที่ไม่ชนกับตัวเม็ดฟันคาร์บายนะ ก็คือชนแค่ตัวใบเลื่อยเฉยๆแบบนี้นะครับ แล้วก็ดูได้นะครับ ถ้าเกิดว่าอย่างเงี้ย มันพอดีเห็นไหมมันก็จะไม่มีแสงลอดนะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวล่ะ เดี๋ยวผมลองทำให้มันเบี้ยวนิดนึง อ่าถ้าเกิดว่ามันเบี้ยวสักนิดนึงแบบนี้เห็นไหมครับ จะมีแสงลอดอย่างนี้นะครับ อันนี้คือไม่ได้ฉาก เก้าสิบ องศา ถ้าเกิดว่าเราตัดไปนะครับ มันก็จะไม่ได้ฉากนั่นเอง เกิดว่ามันพอดีมันต้องแบบนี้ วิธีการเช็คเนาะ แต่ข้อระวังนะครับ ก็ต้องดูในเรื่องของตัวแผ่นปิดตรงนี้ด้วยนะ ก่อนที่เราจะเอาตัวฉากนะครับมาทาบนะ ต้องดูว่ามันได้ระนาบท็อปหรือเปล่า บางทีเราก็อาจจะตกมาตายด้วย แผ่นนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้เช็คทั้งมุม เก้าสิบ แล้วก็ สี่สิบห้า นะ อืม แบบนี้ ว่า ได้พอดีหรือเปล่าได้องศาไหมนะครับส่วนถ้าเกิดว่าใครเช็คแล้วมันไม่ตรงปรับองศามาที่ศูนย์แล้วตัวใบเลื่อยก็ยังไม่ได้ฉากนะครับก็จะมีวิธีการแก้นะครับง่ายๆเลยนะครับเรามาดูกันที่ด้านล่างของใต้โต๊ะกันเลยดีกว่าโอเคนะครับเพื่อให้ดูเข้าใจง่ายผมก็จะยกตัวอย่างตัวนี้จะเป็นโต๊ะเลื่อย job site ของบอสนะซึ่งถ้าเกิดว่าเราปรับมาตั้งฉากที่เก้าสิบองศาคือมุมนี้นะ มันไม่ได้นะครับมุมมันยังลบหนึ่งองศาอยู่นะครับก็สามารถตั้งได้นะซึ่งของบอสเขาจะตั้งง่ายนะครับมีตัวเนี้ยเห็นไหมมันจะมาชนไว้อยู่นะครับ เนี่ย วิธีการตั้งนะครับเราก็แค่ใช้ไขควงแฉกหนึ่งตัวนะครับ นะครับแล้วคลายไขควงเห็นไหมมันก็จะบิดตามเนี่ย ทีเนี้ยมันก็สามารถเลื่อนไปได้อีก อย่างเงี้ยครับ ซึ่งวิธีการตั้งเขาจะง่ายๆประมาณนี้เลยซึ่งแต่ละตัวนะครับก็จะมีไม่เหมือนกันนะแต่ส่วนใหญ่ก็จะมีให้ตั้งหมดเลยนะครับซึ่งเราก็สามารถปรับได้ทั้งเก้าสิบและก็สี่สิบห้าเนาะถ้าสี่สิบห้าองศาก็คือฝั่งของบอสก็จะเป็นลักษณะแบบนี้เลยง่ายๆนะครับจุดต่อมานะครับที่เราต้องดูเนาะหลังจากที่เราเช็คว่ามันได้เก้าสิบหรือว่าสี่สิบห้าแล้วนะก็ต้องมาเช็คดูตรงที่เกจตรงนี้ด้วยนะครับถ้าเกิดว่าตรงเนี้ยตั้งไปเรื่อยตรงแล้วนะครับวัดได้เก้าสิบองศาตรงแล้วนะครับแต่ว่าตรงเกจตรงเนี้ยมันไม่ตรงนะครับก็สามารถปรับตั้งได้เหมือนกันเราก็แค่คลายนะครับแล้วก็ปรับได้เลยนะครับเสร็จแล้วก็ขันให้แน่นคือกลับเหมือนเดิมนะครับซึ่งโต๊ะเลื่อยทุกตัวเขาจะมีตัวเนี้ยให้อยู่นะครับต่อมานะครับนั่นก็คือตัว Riving Knife ตัวกันไม้หนีบหรือว่าตัวป้องกันไม่ให้เกิดการ kick back นั่นเองตัวนี้เราก็ต้องเช็คดูด้วยว่ามันตรงขนานกับใบเลื่อยไหมนะครับวิธีการเช็คก็ให้เราเล็งได้เลยนะครับดูด้วยตาเปล่าก็ได้และที่สำคัญก็คือขนาดนะครับตรง Riving Knife ตรงนี้เขาจะมีขนาดบอกนะว่าใช้ใบเลื่อยไม่ต่ำกว่ากี่มิลกี่มิลนะครับอย่างตัวเนี้ยเขาก็จะบอกไว้อยู่ต้องไม่ต่ำกว่า หนึ่งจุดแปด มิลนะครับซึ่งถ้าเกิดว่าต่ำกว่านี้มันก็จะ ตัดไม่ได้เนาะเพราะ Riving Knife มันใหญ่ไปนะครับถ้าเกิดว่าเราดูแล้วนะครับ ตัว Riving Knife มันเอียงซ้ายเอียงขวาก็สามารถปรับได้เช่นกันโต๊ะเลื่อยทุกตัวนะครับหรือผมไม่แน่ใจว่าเกือบทุกตัวหรือเปล่านะครับที่สามารถปรับได้แต่ส่วนใหญ่แล้วมันจะปรับได้นะครับวิธีการปรับไม่ได้ยากนะ นะครับ ตัว Riving Knife เขาจะมีตัวน็อตยึดอยู่นะครับซึ่งมันไม่เหมือนกันทุกรุ่นนะแต่หลักๆแล้วเขาจะมีตัวหกเหลี่ยมอย่างเงี้ย อาจจะมีด้านล่างบ้างด้านบนบ้างนะครับอย่างเฟสทูตรงเนี้ยถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงนะครับก็สามารถขัน น็อตสองตัวเนี้ยได้เลยนะครับเนี่ยเห็นไหมเขาจะมีเกลียวเหลืออยู่นะครับถ้าเกิดว่า มันเอียงด้านไหนนะครับแล้วก็ขันตัวนั้นได้เลยนะครับโดยการใช้หกเหลี่ยมนะครับคลายตรงนี้ได้เลยนะครับในข้อนี้นะครับนั่นก็คือในเรื่องของการเช็ครั้วนั่นเองตัวรั้วนะเราก็จะเช็คอยู่หลักๆก็คือตัวฉากตรงนี้ได้นะครับสามารถเช็คได้เนาะที่จริงไอ้ตรงเนี้ยไม่ค่อยจำเป็นเท่าไหร่แต่ถ้าให้ดีก็คือต้องเช็คด้วยนะครับว่ามันได้ฉากตัวนี้พอดีไหมนะครับถ้าเกิดว่าไม่ได้นะครับก็อาจจะต้องดูว่าตัวรั้วมันสามารถ calibrate ได้หรือเปล่านะครับมันสามารถปรับตั้งได้ไหมนะแต่ส่วนใหญ่แล้วมีไม่กี่ตัวนะส่วนมากไม่ค่อยจะปรับตัวองศาของรั้วได้เท่าไหร่นะครับแต่สิ่งที่สำคัญต่อมาคือรั้วต้องขนานกับใบเลื่อยครับวิธีการเช็คก็คือให้เราล็อกรั้วให้แน่นเลยนะครับปึ๊บ แล้วเราก็จะวัดหัวท้าย อย่างตรงนี้นะครับผมวัดแล้ว ได้อยู่ที่ สิบเอ็ดจุดสี่ นะครับแล้วเราก็มาวัดทางด้านท้ายนะครับ เนี่ยเป็นวิธีวัดแบบเบสิกพื้นฐานเลยนะครับ ว่ามันได้ขนาดเท่ากันหรือเปล่านะอย่างตัวเนี้ยพอดีเลยนะครับเท่ากันเนาะ ถ้าเกิดว่ามันไม่เท่านะครับเราก็ต้องมา calibrate ที่รั้วนะครับยกตัวอย่างตัวรั้วของ Makita เนาะไม่ว่าจะเป็นรั้วของเลื่อยสายพานตรงนี้หรือว่าโต๊ะเลื่อยของ Makita ที่เป็นรุ่น เอ็ม แอล ที หนึ่งร้อยนะก็สามารถปรับได้นะครับโดยวิธีการปรับของเขานะครับให้สังเกตเนาะตัวรั้วของเขาจะมีน็อตก็คือมีสองตัวนะตัวนี้กับตัวนี้นะครับ วิธีการปรับนะครับก็ให้เราคลายแบบนี้มันก็สามารถ ดึงได้เห็นไหมผมสามารถปรับให้มันเบี้ยวไปทางนี้นิดนึงหรือจะปรับมาทางนี้ก็ได้เช่นกันนะครับวิธีการปรับเนาะ อันดับแรกต้องล็อกตรงนี้ก่อนนะปึ๊บแล้วก็ ลองดูนะครับปรับให้มันได้ขนาดตามที่เราต้องการ แบบนี้เลยเสร็จแล้วก็ขันล็อกแน่นนะครับ ซึ่งมันสามารถปรับได้ทั้งสองตัวเนาะมีหน้าหลังจะปรับแค่ด้านหลังก็ได้นะครับก็คือคลายตัวหลังนะครับอันนี้เป็นรั้วของ Makita ซึ่งโต๊ะเลื่อยของเขาจะเป็นรั้วลักษณะประมาณนี้ปรับแบบนี้เหมือนกันนะครับหรือยกตัวอย่างอีกรุ่นนึงนะครับ อันนี้เป็นของไททันนะครับเป็นรั้วของเขาตัวนี้เขาจะปรับง่ายเลยเห็นไหมก็จะมีตรงนี้สองตัวนี้ค้ำอยู่นะครับก็ใช้แค่หกเหลี่ยมนะครับคลายนะครับตรงนี้ออกนะได้เลยนะครับอันนี้ก็จะง่ายหน่อยนะครับซึ่งรั้วบางตัวมีให้ปรับนะครับบางตัวก็เหมือนจะไม่มีนะอย่างอีกตัวหนึ่งนะครับตัวนี้เป็นของบอสนะซึ่งผมไม่รู้ว่ามันปรับได้ไหมนะครับใครที่ทราบก็ลองคอมเมนต์บอกกันเพิ่มเติมได้นะผมลองดูแล้วไม่มีให้ปรับนะครับมันจะมีแค่ปรับความแน่นได้เฉยๆนะครับอันเนี้ย มันจะไม่มีให้คลายเหมือนตัว Makita หรือว่าตัวไททันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับส่วนอื่นๆนะครับบางจุดบางตัวก็ไม่สามารถปรับแก้ได้แล้วบางตัวก็สามารถปรับได้นะครับแล้วแต่โต๊ะแล้วแต่รุ่นอีกทีหนึ่งนะครับซึ่งวิธีการปรับก็จะคล้ายๆกันนะครับสามารถเอาไป adapt ใช้กับโต๊ะแต่ละตัวได้เลยนะครับก็มีประมาณนี้นะครับสำหรับในเรื่องของการ calibrate โต๊ะเลื่อยก่อนใช้งานแนะนำว่า ก่อนใช้งานก็ปรับตั้งกันสักนิดหนึ่งครับ หลักๆก็ขอแค่ให้ใบมันได้ เก้าสิบ นะครับ ตรงเป๊ะตามที่เราต้องการนะครับ แล้วก็รั้วขนานกลับไปเรื่อยแค่นั้นเป็นอันว่าพร้อมใช้งานแล้วนะครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็มีประมาณนี้นะสำหรับใครที่มีความคิดเห็นยังไง มีจุดไหนที่ผิดพลาดไปก็ลองคอมเมนต์บอกกันเพิ่มเติมได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ